สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันเสาร์ตอนเย็นพี่น้องเล่นกันหน้าบ้านเลย อีซูเดก้าครับ270ดินไม่ลง เอาดินลงหน่อยครับ เจอกับแคทเทอร์พิล่า 320D2 กรองเล็ก ดินไม่ลงครับ โอ้ฝุ่นกระจายเลย ขยายถนนวุ่นวายมากครับ เดี๋ยวจะโกยลงครับต้องโกยลง 320D2 5,000 ชั่วโมงแล้วครับวันนี้ ค่อยๆ กดลงครับ ดินออกไม่หมด บั้นท้ายนี่สวยดีครับ โอ้ เอารถน้ำมาปาดเลยป๋า ให้ไปใส่น้ำแล้วเอารถตรงนี้หน่อย บอกแล้ว อันนี้ออกไหมนี่
ทิ้ง
เอาไปทิ้ง โยนไปนู่นเลย
ไม่ได้หรอก
ฮะ
ใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่โยนไปนู่นเลยเอาไหม ยายบอกโยนไปนู่นเลยนะ เอาไปนู่น
เอาไปที่สวนไหม
ฮะ
เอาไปสวนไหม
เอ๊โยนตรงนี้ก็ได้โยนให้ เอาอิซูเดก้าไปแล้วครับ อ่ะบดอัดหน่อย ก็ รีวิวใกล้ๆบ้านนะพี่น้องวันนี้ ฝนตกครับฝนตกเดี๋ยว จะ พรุ่งนี้ค่อยออกไปไกลๆครับวันนี้เหนื่อยมาจากงานบุญ โอ้ 5,000 ชั่วโมงนี่ชุดแพรยังเปรี้ยอยู่ครับ21 ตันกับ700 กิโลครับน้ำหนักปฏิบัติการเจ้า CAT320D2 กรองเล็กนะครับ กระบอกดำประกอบเมืองจีน บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษปุงกีอยู่ที่ 1.0 ลูกบาศก์เมตรหรือว่า 1 คิว ใบแท็ก 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับ ใช้เครื่องยนต์รหัส C 7.1 tier 2 139 แรงม้าครับวัดรอบเครื่องก็1,800นะพี่น้องโทษที 1,800 รอบต่อนาที <laughs> ใช้ปั๊มแคท เครื่องแคท แต่จริงๆถ้าเจาะลึกไปนี่เป็นเปอร์กินนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้ถ้า500 ชั่วโมงแล้วไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ ท่อหายใจจะออกเลยนะครับ แต่ถ้าถ่ายเสร็จก็จะหายเลย นี่ก็เล่าสู่กันฟัง เจาะแข็งได้150 กิโลนิวตันครับ บุงกีนี่แข็งโป๊กเลยครับ กระบอกสีดำ ไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ไม่มีกล้องหลัง โอ้แกจะบดอัดตรงนี้แล้วก็ให้รถ ขึ้นมาครับให้รถถอยลงมาแล้วก็ตักดินขึ้น งานขยายสี่เลนก็จะค่อนข้างอันตรายครับ ถนนแคบมาก ขูดเอาครับ แม่รถจะ 5,000 ชั่วโมงก็ถือว่าจริงรถคันนี้นี่ซื้อมาหลายปีแต่เขาไม่ค่อยได้ทำงาน ลักษณะทำทางก็บางทีฝนตกก็หยุดนะครับ ทำบ้างหยุดบ้างก็ชั่วโมงบินน้อย รถนี่ไม่ต่ำกว่า ตัวนี้นี่ไม่ต่ำกว่า4 ปีนะครับ4 ปี 5 ปี อ่ะคุยกันอยู่ โอเคเดี๋ยวมาดู 5G หน่อย นะครับเดี๋ยวมาดู 5G ไม่มีคนอยู่นะ Hitachi ZX 200 5G พามาดูกันใกล้ๆครับ แห้งคักแท้เดี๋ยวดูปั๊มฮิตาชิครับ โอ้ ปั๊มเราดู ปั๊มฮิตาชินี่ผลิตที่เจแปนนะครับผลิตที่ญี่ปุ่น 5G ก็จะมีกล้องหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกใบแท็กครับใบแท็ก80 เซน 5G ดูตรงไหนดูตรงนี้ครับ สี silver นี่จะเป็นงี้ครับ ลักษณะง่ายๆ เครื่องก็โอเคนะ แต่ว่าคนนี้วัดรอบเครื่องอยู่ที่ 2,100 รอบต่อนาที จัดจ้านทีเดียวครับ รถน้ำครับรถน้ำ เปิดเต็มที่เลยพี่หลง รถเยอะๆ นี่ครับ เอาพี่หลงมาทำรถน้ำ เดี๋ยวพาดูปั๊มนะครับ โอ้ปั๊มฮิตาชิครับ ฮิตาชิ Construction Machinery Made in Japan นะครับ ปั๊มของเจ้า 5G สวยครับสวยอยู่ แห้งกิ๊กเลย รถคันนี้ 7,000 ชั่วโมงแล้วนะ สาย นี่ไฮดรอลิกครับต่อเข้าไป แน่นสนิทเลยครับสวยมาก โอเค เอ๊ปุงกีเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าดูใกล้ๆ ประกอบที่อินโดนีเซียนะครับ สำหรับเจ้า 5G โอเคเดี๋ยวไปดูแคทเจาะ เอาดินสมองออกครับ อ๋อ <laughs> สงสัยจะดีทูจะเจอ โอ้เจอดินเลนครับ ต้องเอาออก เอาเลนออก เพื่อจะ บดอัดเข้าไปครับ เอาดินแข็งไปแทน ปุงกียังแน่นเปรี้ย เอาเจอของดีเปล่า เจอตัวอะไรครับนะ ฝนก็ยังมีมาประปรายครับ โอ้ โอ้ เทรลเลอร์ไปแล้วครับเฮียบัง ไปแล้วครับโอ้ มุนเลยพี่น้องมุนเลย เจอเฮีย มังขับรถผ่านเลยครับ ก็ ว่ากันไป งานบุญวันนี้ ฝนตกอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ได้หินทรายไปเยอะ ปัจจัยด้วยครับ งานเคลียริ่งอย่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมันนะพี่น้องแต่ก็พอดูได้อยู่ โอ้ หลบก่อนครับหลบก่อน เลย รถเยอะมากพี่น้องเอ้ย สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลาย อาจจะ บางทีก็อาจจะนำ320D2 คันนี้ลงบ่อยครับเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน <laughs> เดี๋ยว4เลนเสร็จก็จะ รถวิ่งสะดวกสบายนะครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ